ไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน
ช่วงสุดท้ายครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม ในช่วงนี้นะครับผมมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะครับอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้รับชมรับฟังกันพร้อมๆกันนะครับเพราะบอกได้เลยครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงภัยแล้งนะครับ ภัยแล้งต้องบอกได้เลยว่าเกิดขึ้นทุกปี หน้าน้ำหลากก็เกิดขึ้นทุกปีครับ ทั้งสองฤดูสร้างความเสียหายให้กับพืชผลทางการเกษตรเยอะแยะมากมายซึ่งการที่จะลดเรื่องของความเสี่ยงได้ ไม่ยากครับ รัฐบาลจึงหาเครื่องมือ มาบริหารความเสี่ยงให้กับเกษตรกรโดยใช้ระบบประกันภัย เพื่อให้ความเสี่ยงของเกษตรกรได้รับการดูแลอย่างครบวงจรครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรผมขอ เชิญรับชมโครงการประกันพืชผลทางการเกษตรเชิญเลยครับ
หนึ่งเมล็ดที่เราหยอดลงไปคือการเริ่มต้นการลงทุนของชีวิต มันคือความหวังเราตั้งใจดูแล แต่หลายครั้งก็เกินกว่าที่เราจะควบคุมได้
เสี่ยงเสียหาย
ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นทุกปี สร้างความเสียหายต่อพืชผลทางเกษตรมหาศาล เป็นความเสี่ยงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ที่ผ่านมารัฐบาลไทยได้ให้การช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ประสบปัญหาพืชผลเสียหายจากภัยพิบัติต่างๆเป็นเงินนับหมื่นล้านบาท รัฐบาลจึงหาเครื่องมือมาบริหารความเสี่ยงให้กับเกษตรกรโดยใช้ระบบประกันภัยเพื่อให้ความเสี่ยงของเกษตรกรได้รับการดูแลอย่างครบวงจร ปี 2554 ภาครัฐได้กำหนดให้การประกันภัยข้าวนาปีเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญที่ใช้เป็นเครื่องมือช่วยเหลือเกษตรกรในการบริหารความเสี่ยง เพื่อคุ้มครองต้นทุนการผลิตเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติคุ้มครองปริมาณผลผลิตที่ลดต่ำลงซึ่งจะช่วยสร้างเสถียรภาพทางรายได้และความมั่นคงในอาชีพให้แก่เกษตรกร เกิดเป็นโครงการประกันภัยพืชผล จากความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโครงการทั้งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และสมาคมประกันวินาศภัยไทย โดยสมาคมประกันวินาศภัยไทยได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บริหารจัดการโครงการประกันภัยพืชผล
คือเราก็ต้องการยกระดับของธุรกิจประกันวินาศภัยไทยนะครับให้มีบทบาทในการเป็นเสาหลักเสาหนึ่งของระบบเศรษฐกิจของประเทศนะครับโดยอยากจะอาสาช่วยบริหารความเสี่ยงของประเทศนะครับให้กับภาครัฐในสองเรื่องใหญ่ๆคือภาคการเกษตรแล้วก็สุขภาพของคนในชาติในเรื่องโครงการประกันข้าวนาปีแล้วก็ประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเกษตรกรไทยนะครับอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงสูงเนื่องจากระบบชลประทานของเรายังครอบคลุมไม่ทั่วถึงนะครับส่วนใหญ่ยังต้องอาศัยน้ำทางธรรมชาตินะครับสภาพอากาศรัฐก็มีภาระในการที่จะจ่ายเงินชดเชยให้เกษตรกรแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะคุ้มครองไปถึงต้นทุนของภาคเกษตรได้เราจึงเสนอโครงการนี้ให้รัฐพิจารณาเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้เรียนรู้การประกันภัยเป็นหลักสำคัญและในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐก็จะสามารถบริหารงบประมาณได้ง่ายขึ้นในการที่จะจัดเงินสงเคราะห์ให้กับภาคการเกษตรสมาคมมาทำเรื่องนี้เราไม่ได้ต้องการทำเพื่อแสวงหากำไรนะครับเราต้องการที่จะช่วยรัฐในการจัดหาระบบประกันภัยที่ดีที่สุดสำหรับคุ้มครองเกษตรกรของเราในอนาคต
สมาคมประกันวินาศภัยไทยดำเนินโครงการประกันภัยพืชผลภายใต้แนวคิดบริหารความเสี่ยงด้วยระบบประกันภัยบริหารความไม่แน่นอนการเกิดภัยพิบัติอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดบริหารความเสี่ยงจากภัยพิบัติของประเทศที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งไม่สามารถรับประกันภัยหรือมีกำลังพอที่จะบริหารความเสี่ยงหรือรับเสี่ยงภัยเองได้ทั้งหมดบริหารงบประมาณของภาครัฐและเบี้ยประกันภัยของภาคธุรกิจให้มีเสถียรภาพและสมดุลในระยะยาว โดยให้บริษัทประกันวินาศภัยเข้ามามีส่วนร่วมในการรับประกันภัย สมาคมประกันวินาศภัยไทยจึงมีบทบาทในการทำงานร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐภาคเอกชนธกส.และเกษตรกร โดยมีหน้าที่จัดหารูปแบบการประกันภัยที่เหมาะสมต่อเกษตรกรเสนอต่อภาครัฐพร้อมทั้งกำหนดเงื่อนไขความคุ้มครองและอัตราเบี้ยประกันภัยเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐช่วยบริหารงบประมาณแผ่นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เชิญชวนบริษัทประกันวินาศภัยให้เข้ามามีส่วนร่วมรับประกันภัยตามศักยภาพของแต่ละบริษัทและพร้อมในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้อย่างรวดเร็วเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรได้มีทุนในการประกอบอาชีพต่อไป บริหารและจัดการกระจายความเสี่ยงให้กับบริษัทประกันภัยต่อหรือ Reinsurers ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประสานงานกับธกส.ในการเป็นช่องทางการขายกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงระบบประกันภัยได้อย่างทั่วถึง ประสานงานด้านข้อมูลทะเบียนเกษตรกรและข้อมูลความเสียหายกับกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรได้รับค่าสินไหมทดแทนอย่างรวดเร็ว ร่วมกับสำนักงานคปภ.ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและประชาสัมพันธ์โครงการประกันภัยพืชผลให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปถ่ายทอดความรู้ต่อให้กับเกษตรกรภายใต้โครงการ Training for the Trainers ในปี 2563 สมาคมประกันวินาศภัยไทยได้พัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อให้เกษตรกรใช้ในการรายงานความเสียหายจากภัยธรรมชาติได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นผ่านแอปพลิเคชันมะลิซ้อนสำหรับโครงการประกันภัยข้าวนาปี ใช้ระบบออนไลน์มะลิเพื่อให้เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการประกันภัยข้าวนาปีตลอดจนสถานะการจ่ายค่าสินไหมทดแทนของตนเองได้ง่ายและรวดเร็วได้ที่เว็บไซต์ rice.tgia.org ตลอด 24 ชั่วโมง และมีสายด่วนประกันภัยพืชผลหมายเลข 06 1404 4422 หรือ 06 1395 9000 ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นบทบาทในการดำเนินงานของสมาคมประกันวินาศภัยไทยที่ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในการขับเคลื่อนโครงการประกันภัยพืชผลไปสู่เป้าหมายในการดูแลและบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติให้กับเกษตรกรของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน
ก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ สามารถช่วยเหลือเกษตรกรที่เกิดอุทกภัยต่างๆ ได้ อย่างน้อยๆมีประกัน ถึงเสียหายไปก็ยังมีทุนกลับมาครึ่งหนึ่ง
ถ้าได้ประกันเนี่ยก็พออยู่ได้ครับคนที่สูญเสียจะได้มีกำลังใจ
ประกันตัวนี้ถือว่าดีให้ความมั่นคง และประชาชนก็ให้ความเชื่อใจก็ช่วยประชาชนได้มีต้นทุนที่จะทำนาต่อไป
ขอขอบคุณสมาคมที่ยังเป็นห่วงเป็นใยชาวไร่ชาวนานะครับ
การขับเคลื่อนงานตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำของสมาคมประกันวินาศภัยไทยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและสถานการณ์ในขณะนั้นช่วยให้เกษตรกรได้รับค่าสินไหมทดแทนอย่างรวดเร็วถูกต้องและครบถ้วนเพื่อให้เกษตรกรมีกำลังในการฟื้นฟูอาชีพได้เร็วที่สุดช่วยลดภาระการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐได้ปีละหลายพันล้านบาท จะเห็นได้ว่าธุรกิจประกันวินาศภัยได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่มีการผลักดันด้วยการนำระบบประกันภัยเข้ามาบริหารความเสี่ยงให้กับโครงการต่างๆของภาครัฐเช่นโครงการประกันภัยข้าวนาปีโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นต้น โดยเฉพาะโครงการประกันภัยข้าวนาปีตั้งแต่เริ่มต้นโครงการเมื่อปี 2554 จนถึงปี 2562 ได้คุ้มครองพื้นที่ปลูกข้าวครอบคลุมเป็นจำนวนกว่า 100 ล้านไร่ทั่วประเทศมีเบี้ยประกันภัยเข้าสู่ระบบประกันภัยจำนวน 9,622 ล้านบาทและจ่ายค่าสินไหมทดแทนจำนวน 10,775 ล้านบาทมีอัตราการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับเกษตรกรกว่า 112% นับได้ว่าแนวทางการขับเคลื่อนของโครงการประกันภัยพืชผลที่สมาคมประกันวินาศภัยไทยได้ดำเนินการมาโดยตลอดนั้นนอกจากจะช่วยบริหารความเสี่ยงให้กับเกษตรกรและภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังเป็นต้นแบบให้กับประเทศต่างๆที่ยังไม่มีระบบการประกันภัยพืชผลที่เป็นรูปธรรมได้ศึกษาและดำเนินโครงการเพื่อบริหารความเสี่ยงให้กับเกษตรกรในประเทศของตนเองได้ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จของโครงการประกันภัยพืชผลของไทยในการช่วยเหลือบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติธรรมชาติเพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพต่อได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน วินาศภัยบรรเทาได้ด้วยการประกันภัย
ท่านผู้ชมครับ ถ้าวันนี้เราไม่ได้ดูโครงการประกันภัยพืชผลนะครับเราจะไม่รู้เลยครับว่าจริงๆแล้วโครงการนี้มีมานาน แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากจะเสี่ยงกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับเราก็ควรจะต้องมาช่วยกันลดความเสี่ยงกับโครงการประกันภัยพืชผลทางการเกษตรซึ่งเป็นโครงการที่ทางรัฐบาล หาเครื่องมือมาที่จะช่วยเหลือเกษตรกรมาช่วยกันแชร์ครับเพราะอย่างน้อยทุกคนมาประกันภัยแล้ว ทุกคนก็จะได้รับการประกันภัยคุ้มครองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปี หรือเกษตรผลพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นเยอะแยะอีกหลายๆอย่างนะครับตรงนี้จะทราบได้อย่างไรว่ามีอะไรบ้างผมก็ขอแนะนำว่าให้ติดต่อไปทางสมาคม ประกันภัยซึ่งอยู่ในโครงการในข่าวประชาสัมพันธ์ที่เราได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะครับเพราะว่าการคุ้มครองเนี่ย จะคุ้มครองตั้งแต่ต้นทุนการผลิตและคุ้มครองผลผลิตที่กำลังจะออกมา ยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งหลายๆท่านก็อาจจะต้องมากุมขมับแล้วก็จะต้องมานั่งเสี่ยงว่าปลูกไปแล้วจะมีน้ำให้เกษตร ให้ต้นข้าวของเราเติบโตหรือไม่แต่ก็ต้องระวังนะครับ ตอนนี้รัฐบาลก็ประกาศมาแล้วครับว่าการปลูกข้าวนาปีต้องระวังเพราะหลายๆพื้นที่รัฐบาลก็ขอร้องให้มีการปลูกแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นท่านใดที่คิดว่ากำลังจะปลูกต้องดูเรื่องน้ำให้ดีเอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วรายการวันนี้ประเทศไทย จัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราก็นำเสนอในเรื่องราวดีๆนะครับท่านจะรับชมรายการย้อนหลังได้ที่เพจองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมหรือท่านจะดูใน YouTube ก็ค้นคำว่า องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมหรือค้นคำว่ารายการวันนี้ประเทศไทย 2021 ท่านก็จะเจอรายการย้อนหลังซึ่งเป็นในปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วครับสำหรับรายการวันนี้ประเทศไทยวันนี้กลับลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจ